เสียงกลัวเพลงบรรเลงกล่อม
ขอบคุณเสียงปรบมือด้วยและเจ้าของรางวัล
ที่ เอ่ยปากชมสามพรานว่าเป็นเมืองแหวนแห่งสุขี ที่ลืมแล้ว ที่เรื่องนครชัยศรี ว่าเป็นเมืองแรกรักของพี่ สุขี อยู่ทุกวี่วัน แสงตะวันไม่ทันลับป่า
ขอบคุณนะครับน้องปันครับขอบคุณพี่ชาย
พี่ก็ ด่วนลืมสัญญาว่าจะรัก ฟังใจ ผูกพัน พี่ลืมแล้ว คำว่าที่เคยว่า รักเพื่อคนไปแล้วหรือ สามพันขอเธอ สดใส ลืมคำว่า ยับตีเห็นดีแล้วหรือจึงคิด ชมองุ่นว่าหวานจับใจ นครชัยศรี
ขอบคุณพระเอกน้องเพชรด้วยครับมอบรางวัลให้นะครับ
พี่ลืมมันแล้วหรือไร ไปเพ้อสร้างสรรค์เมืองใหม่ ดูหรือใจ ไม่มี แน่นอน
ขอบคุณนะครับ
ที่ ทบทวนใครควรสิพี่ ก่อนเราเคยรักคดี ฝากไม่ตรีรักนิรันดร นครชัยศรี บ้านเมืองที่เคยหลับนอนโปรดต้องดูความรักครั้งก่อนอย่าลืมนครชัยศรี
ขอบคุณนะครับสำหรับพี่น้องที่มีความเมตตาสงสาร ให้กับสองพี่น้องนะครับ เกิดมาก็ไม่มีฐานะที่จะมั่งมีนะครับ ก็ต้องอาศัย ปัจจัยจากพี่น้องนะครับที่ส่งตัวเอง เราเรียนนะครับก็อาศัยด้านหน้าเวทีศรรามนี่แหละครับก็ขอกราบขอบคุณ
ลืมคำว่า ศักดิ์สิทธิ์เห็นดีแล้วหรือจึงคิด ชมอง หุ่นว่าหวานสามใจ นครชัยศรี ที่ลืมมันแล้วหรือไทย ไปเจอต่างชาติเมืองใหม่ ดูหรือไทยไม่มี แน่นอน คิดทบทวนใครครวญสิพี
หนูยายมาให้แล้วเลย
่ ก่อนเราเคยรักกันดี ฝากไมตรี รักเรีรันดร นครชัยศรี บ้านเมืองที่เคยหลับนอนโปรดต้องดูความรักครั้งก่อนอย่าลืมนครชัยศรี ขอบคุณค่ะ